ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ผีการ์ตูนแคทและการ์ตูนด็อกจะกินผู้หญิงคนนี้และจะไปตามล่าคุณ ภายใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
แฟนคลับ Official
โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม DREAMKUNG นะครับตอนนี้เราอยู่ใน Mini World part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ part ที่7แล้ว
ใช่ครับผม part ที่ 7แล้ว
ลองจะจบแล้วนะครับ part หน้าจะจบแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามสร้างบ้านให้ทันใช่ไหมครับโด ตอนนี้เราอยู่กับโดนะครับแล้วก็อยู่กับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่แล้วก็อยู่กับอเล็ก เกนก็อตแล้วก็โดอนตูอเล็กไม่พูดเลย
กูกำลังหาของที่กูตายอยู่
อ๋อเหรอ
ปลามันมาฆ่ากูอะ
นั่นแหละครับจาก part ที่แล้วนั่นแหละครับทุกคน
น่ะมันตีกูอยู่โอ้โหตีทีโคตรแรง
โอ้เจ็บ
เฮ้ย
กูมีวิธีนะกูมีปืน
เอากูตายอีกแล้ว
เอาดี
โอ้โหกูเกลียดปลาเกมนี้มากเลย
ปลาตะเกียงมันฆ่ามึงเหรอ
ไอโดเอ้ยกูขอปืนได้ป่ะไอดีมขอปืนนี้กูไหวแล้วมึงเอาปืนมาให้กูดิ
<laughs>
เร็วๆมึงเอาปืนมามึงโยนมาอยู่ไหนอยู่ไหน มึงเอามาให้กู
เอาดีจะฆ่ามันเลยเหรอ
มันฆ่ากู3-4 ตาแล้วกูขอฆ่ามึง
ใจเย็น
ปลาเลยอยู่มา6 ปีเนี่ย
<laughs> เฮ้ยคนละปลาอยู่เพื่อน
มันยิงยังไงกระสุนไม่มี
มีกด R reload สิ
ไหนอะ กด R เหรอ มันไม่มีกระสุนให้เลย
เอากระสุนหายไปไหนแล้วอะ
ไอ้ดิ
โด
ไม่มี
ไอโดกระสุนมา
ไม่ได้เอาไป ไม่ได้เอาไป
ในตัวกูก็ไม่มีแล้ว
เอาเฮ้ย
เรียบร้อย
เอา
<laughs> ไม่
ไอ้เฮียกูจะฆ่ามันแล้วของกูอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวกูจะลงไปฆ่ามันเองไอตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ไอปลานั่นน่ะที่มันมีแสงบนหัว
พอกูหิวไม่ใช่ลงมาหาอะไรกิน
เอิมฆ่ามัน
เนี่ยเหมือนฉลามเลยอ่ะ มันคืออะไรวะปลากระเบนเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย no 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 อุ้ยตีแรงด้วย
ใช่ไหม
โอ้ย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 มาดิ อันนี้เห็นน้องๆบอกว่ามันสามารถถ้าเรากินไปเราสามารถหายใจในน้ำได้อันนี้ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้กูจะตายแล้ว ไม่เอาเวลแล้ว
<laughs> โอ้ยเจ็บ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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูตายแน่กูตายแน่คือพระเจ้าบรเฮ้ยไม่ตายวะ
<laughs>
อย่างไรได้ปลามันจริงๆครับทุกคน
ดีมกูเอาทรายมาให้แล้วเพื่อน
สวยโดมงหิวไหมเพื่อน
กูเอาไว้ในหีบนะ
อยู่เพื่อน
เดี๋ยวลงไปเอาไอ้นี่ให้
ปืนแม่งโคตรไร้ประโยชน์เลยเฮ้ย
ลงไปฆ่าปลาให้
ปืนแม่งโคตรไร้ประโยชน์เลย
เนี่ยอยากรู้ว่ามันกินได้จริงดิมันกินไม่ได้เขาไปทำอะไรวะทุกคนคอมเมนต์นะแต่เห็นทุกคนบอกว่าสามารถหายใจในน้ำได้
ดี เฮ้ย
ถ้าไว้กับตัวเหรอ
แล้วต้นไม้มันหายไปไหนหมดอ๋อ
ไว้กับตัวยังไงอะ
มันคืออะไรอะ
ไม่รู้เห็นน้องๆบอกว่าท่านเนี่ย
เหงือกอะไรนะ
เหงือกปลาทะเลน้ำลึก
กูก็ไม่รู้
ถ้าเราเก็บไว้ในตัวเราจะสามารถแบบว่าไอ้นั่นอะ
โอ้ยเหี้ย
อะไร <laughs>
เหี้ยตาย
ไม่มึงต้องเดี๋ยวมึงตัดต่อคลิปกูอยู่มึงจะเห็นเลยอะ โอ้ย โอ้ยเหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวกูตายไอ้เหี้ยกูลงน้ำโอ้คอยช่วยหน่อย
เราต้องลงไปฆ่าปลาแล้วทุกคน กูจะปึ๊บ หาปลาที่มันน่าฆ่ากัน
เฮ้ยต้นไม้โตแล้วดีม
เฮ้ยข้างล่างมีอะไรเต็มเลยอะใครตายอะ
ไหนไอ้โด้งไง
<laughs>
มีธนูด้วยไอ้ดีมทำไมมันสว่างอย่างวะของมึงอะ
ฮะ
ทำไมของมึงสว่างอย่างวะ
ไม่รู้เหมือนกันวะ
เดี๋ยวกูลองตั้งค่าดูดิ นี่ป่ะมึงตั้งสุดป่ะดิ
มานี่ดิ เออใช่ตั้งสุดเลย
โอเคกูว่ากูมองไม่เห็น โอเค
เฮ้ยปลาตัวนี้มันตามกูมาวะ
ก็มันจะฆ่ามึงไง
มันจะฆ่ากูที่ไหนตัวนี้มันไม่ได้ฆ่าตัวเล็กๆเนี่ย
กูนึกว่าตัว
โอ้ยว้าว อุ้ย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 งับแรงมากอุ้ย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 นอนอเล็ก
แรงดิ อะไร
ในสุดแบบในที่สุดมันก็ตายสักที
ใช่มึงฆ่ามึงเหรอ
ใช่กูฆ่ามันเอง
ดีมึงจะโหดเกินไปแล้ว
แล้วกูก็ได้ก้อนผลึกอะไรมาไม่รู้ ไม่นะมันทำให้กูพากจากปลาตัวนั้นกูเจอแล้วแต่ขอขึ้นไปก่อนจะตายแล้ว
อุ้ยอุ้ย
หิวก็หิว
อุ้ยอย่าเพิ่งตาย45แล้ว40แล้ว
สร้างบ้านก่อนดีกว่าทุกคน
35 โอ้โหเกือบตายแล้วกู
เอาดี
แม่งการเอาทรายการเก็บไอ้ลงไปเก็บทรายนี่แม่งเป็นที่แบบโอ้
ทรมานสาหัส
เอาชีวิตไปเข้าแลก ใครมีอาหารให้กูบ้าง
หมดแล้ว
ฮะ สัตว์
ปลากินไปแล้ว
อ้าว
จริงจัง
อ้าว
ซีเรียส
แล้วมึงจะอะไรแดก
ซีเรียส
มึง
อเล็กเอาทรายมาหน่อย
มาอีกแล้ว อยู่ในที่
จะเอามานี่เอามาเผา เพื่อที่จะได้กระจก นั่นแหละครับทุกคน เราได้กระจกแล้วแล้วต่อไปเราก็จะสามารถทำบ้านที่แบบว่ามันมีกระจกแหละ
โอเคครับผมเอ้ยชาวบ้านมาอีกแล้ว
โอ้
โอ้โคตรภาระเลย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เรามีไม้ คาไม้สิ เดี๋ยวนะคาบยังไงวะกูลืมแล้วเอ้า กูเหวอแล้วเนี่ย
กดโอ
อันนี้
หยอกเล่น
แล้วก็ป้าบ ป้าบเรียบร้อยโอเคทุกคน เราสามารถทำห้องไอ้นี้ได้แล้ว
ห้องอะไรครับผม
ห้องนี้เข้าไปดูป่าไม้ธรรมชาติ
อ๋อ
งงงอะไรงงไม่แก่ตาแตก
ไก่ตาแตก
น่า
ลอง
ป้าบเรียบร้อย แล้วก็ แป๊บนึงนะผมงงอยู่ว่าต้องทำยังไง
กูขอลงไปตายก่อนแป๊บนึง
ทำไมวะ
อย่าฮิวเลือดตัวเอง
นี่คือวิธีที่ดีที่สุดแล้วครับทุกคนตอนนี้
ใช่ <laughs> ตอนนี้คือเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว
อันนี้ก็เป็นกระจกยาวเลยดีป่ะ
ไหน มึงต้องเอาไปเผากันดิ ใช่ไหม
ใช่รู้แล้วแต่
อันนี้มันคือวางแผน
อ้าย ขวาน
แม่ง
โอเค เรียบร้อย ทุกคนอยากให้มีซีซั่น2ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ เพราะยังไงเดี๋ยวจบ
เย่
part 8แล้วก็อาจจะทำต่อก็ได้
ทำเถอะสนุกดี
<laughs> นอน พักผ่อน โอ้ย ง่วงจริงนะง่วงจริง โอ้ยมาทำไมเนี่ยเอ้ยเราสามารถขายของกับเขาได้
เอาดี
เออซื้อได้
ได้เงินเหรอ
ใช้5 ดาวเลยเหรอ
ได้อะไรอ่ะ
โอ้ต้องไอ้นี่มันต้องเติมเอาอะทุกคน
ต้องทำยังไงอ่ะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ะใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะมันต้องเติมใช่ไหมทุกคนถึงจะซื้อได้อะ
ใครไม่คอมเมนต์นะ
คอมเมนต์แน่นอนโดยเฉพาะน้องต้า
อ๋อ
น้องต้าไม่อยู่แล้ว
ไปไหนแล้ว
<gasps> หายไปแล้ว
ไม่
จะทำกี่ชั้นบ้านเราเนี่ย
9 ชั้น
เอาดี
เออ
ซีเรียส
หยอกเล่น
ชั้นเดียวพอแหละเหนื่อย เนาะ
ใช่
เอาชั้นเดียวพอครับทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กันหลายคนเราอยู่กันแค่3 คนครับ
ใช่ครับผม
เน้นอยู่ชิลครับ ใช่ไหม
ไม่ได้เน้นอยู่สบายครับเน้นอยู่ชิล
เยส บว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 บมาครับ
บวบบวบบวบเอาคบเพลิง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
สวยวางคบเพลิงรอบฟาร์ม
อย่างนี้ดีไหมชึบ เอ้ยไม่ได้ว่ะไม่เอ้ยต้องไปนั่งแก้ อเล็กไปคุยกับชาวบ้านดี
คุยอะไรให้กูคุยอะไร
คุยกินอะไรยัง
ฮะ
แบบคุยแบบก็กินอะไรยังอะไรเงี้ยทุกคนถ้าเกิดผมฆ่าเขาเขาจะเป็นไงบ้างวะ
เขาหนีไง
นี่เหรอ
ไหนสวัสดีเพื่อนกินอะไรยังเออกินแล้วเป็นไรอ่ะขี้ พอเหอะเหี้ยกูขี้เกียจเล่น
ถ้าผักตกน้ำเป็นอะไรบ้างวะ
เอ้ยเออลอง
เออ
ไปเหรอ
บาย
ส
โอ้ยถือปืนเลยเหรอโดใจเย็นเพื่อน
บาย สหายเพื่อนเฮ้ยกูขอสำรวจให้มึงจะตาย เฮ้ยมันลอยขึ้นเองได้วะ
เอาดี
เออ ไอ้เหี้ยแม่งเดินในน้ำ
คนหรืออุลตร้าแมนวะเนี่ย โอ้ยผมวางผิดบล็อก อย่าทำชั้นใต้ดินอะ
มึงก็ทำดิ
แล้วแบบมีกระจกล้อมรอบเห็นน้ำเห็นอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนไอ้เนี่ยนะโลกใต้สมุทรเฮ้ย
เอ อ
ชาวบ้านตายไอ้ดิมชาวบ้านตายนี่ไง
เอาดี แล้ว drop อะไรไหม
โอ้ยเหี้ยแม่งไม่ตายไอ้สัตว์แม่งขึ้นมาหายใจ
จับกดน้ำ
มึงจำเหี้ยอะไรบ้างมึงอะขับแต่เรือ
<laughs>
เราต้องไปทำตามฝันนะนาย ฝันอะไรมึง ฝันอะไรอีกอะ
เฮ้ย กระจกหาย
ไอโด
อ๋ออยู่นี่
ไหนก็เอาก็จะ
ได้มาแล้วนี่แหละฝันของพวกเรา
เอาดี งอบานอย่างสวยอะทุกคนเดี๋ยวทานหมดแล้วเหรอ
อันนี้เป็นกระจกเรียบเรียบ
เดี๋ยวทานหินหมดแล้วเหรอ
เออ
อ้าวเหี้ย
แล้วเอ้ย
แล้วมันจะ
อ๋ออยู่กับตัวกูอีก8
มึงก็มาไว้ในนี่ดิ ใน เตาอบ
กล่องในกล่องดีเก็บไว้ทำไมแล้วจะเอาอะไรเผาปลาล่ะ
เออวะเนาะ
ใช่
กูนี่ไม่รู้เรื่องเลย
ตัดพออีกแล้วตัดพออีกแล้ว
โทษครับ ผม
อย่าเหมือนเพื่อนคนนึงได้ไหม
เนี่ย อย่าเหมือนเพื่อนคนหนึ่งได้ไหม
นี่ทำกระจกเรียบไปครับทุกคน ถ้าเราวางผ้านี่คือจบเลย
กูคาบรั้วไม่ได้อะรั้วแม่ง
มันต้องมีไม้
ไม่มันคือมันปลดไอ้มันล็อกไว้อยู่ไง
อ๋อเหรอ
อ่าฮะ
นะเอาให้ดูหน่อย
เนี่ย มันล็อก
เออเนาะ
แม่ง
สนเจน
นี่แหละวะ กระบองไม้คืออะไรอ๋อไว้ตีนี่หว่า
โอเคกระจกไม่จำเป็นอีกแล้วทุกคนหรือจำเป็นวะต้องขาดอีกเท่าไหร่วะแป๊บนึงขอดูก่อน
ทำไมอ่ะ
กระจกกระจก
อันนี้คือปุ่มกด
กระจกไม่ต้องแล้วไม่ต้องใช้แล้วจะได้ประหยัดไอ้นี่ด้วย เก็บถ่านมาเลย
ไอโด ทำอะไรเนี่ย
<laughs>
ไอเดมกูใช้นี่นะปุ่มกดทำนะ
อืม
เนี่ย เท่
มันคืออะไรวะ
มันก็เหมือนไอ้ปุ่มในเกมไหมครับ
อ๋อที่เล่นกับไอ้ตาปะ
เออนั่นแหละ
โอเคทุกคน เบ็ดไม่มี ไม่มี
มึงจะไปไหน
อะไรไม่อะไรช่วยมาทุบไอ้พวกใบนะใบไม้นี่หน่อย
แป๊บแป๊บ
เอ้ยไม่ต้องละ
อะไรของมึงเนี่ย
มันเผื่อมันจะ drop แอปเปิลพวกเบอร์รี่อะไรอย่างงี้ได้นะเว้ย
ใช่เหรอ
เออกูจะโอ้
ของแรป อะไรเป็นไร
ตก เอ้ย
เฮ้ย
หิวข้าวมาก
ไอ้ดีมึงจะผลักกูทำไม
เดี๋ยวเราสร้างหลังคาเสร็จก็เดี๋ยว ลงไปนี่กันเลยแล้วกันเดี๋ยว
ลงไปนี่นี่คืออะไรครับผม
ลงไปฆ่าพวกมันเนี่ยแหละ
ฆ่าทำไมครับ
หิว
หิวเลยครับผม
ตีนวัยรุ่น
เฮ้ย
ดาบนี่ต้องใช้ยังไงนะ สิ่งนี้ ต้องเหล็กเท่านั้นเลยเหรอวะทุกคน
แล้วประเด็นคือเราไม่มี
งั้นเราใช้ขวานในการต่อสู้ก็ได้โอเคทุกคนเดี๋ยวพานี้จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวพาหน้าเรามาสร้าง
สร้างอะไร
หลังคา แล้วก็หาที่นอนไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรนะฆ่าปลาแค่นั้นแหละทุกคน
เย่ได้ฆ่าปลา
เราจะมารอลุ้นกันว่าตอนอวสานของEP นี้จะเป็นยังไงนะครับผมก็อย่าติดตามได้เลยนะครับเย็นนี้เนี่ยแหละ 1 ทุ่มได้ดูแน่นอนตอนนี้ก็ ทุกคนก็น่าจะดูตอนเช้าแหละมั้ง โอเคทุกคนไปละบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอเล็กแล้วก็โดด้วยโอเคก็นั่นแหละกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ